สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในคลิปสุดท้ายก่อนเที่ยงงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 นะคะ EP นี้ต้องบอกว่าแอดจะลงแนวทางให้ประมาณ 40 แนวทางประมาณนี้นะคะ และแอดจะแบ่งแนวทางออกเป็น 4 สไลด์นะคะ เรามาดูนะ สไลด์แรกนะคะ ก็จะมีแนวทางของท่านนี้ อาจารย์ไก่จ้าพายุ แนวทางของคุณอรุณบุตรมาลา แนวทางของอาจารย์นิโม แนวทางของเลขเด่นหลักสิบล่างอาจารย์เอกสิทธิ์พีนะคะ แนวทางของแอดหมี แนวทางของเลขเด่นหม่ำเซนท่าทราย แนวทางของอาจารย์นรสิงห์ แนวทางของแอดราชนกมีโชคซึ่งเป็นแนวทางบนนะ แนวทางของแอดนางฟ้านาคีนะคะ ต่อไปนะคะสไลด์ที่2นะคะ ก็จะมีทางของพี่ควายคนโก้ แนวทางของโค้งสุดท้ายแอดฟินิก แนวทางของแอดตาดมดันลำดวน แนวทางของแอดระเด่น แนวทางของมิสเตอร์บอลซึ่งเป็นชุดเน้นนะคะ แนวทางของอาจารย์สมหมายสอบพิมพะ แนวทางของแอดสุทธิวา แนวทางของแอดสตัง แนวทางของเซนพยักษ์แนวทางของแอดกรตำไทย แนวทางต่อไปนะคะสไลด์ที่3นะคะก็จะเป็นทางของแอดเอทัศแนวทางของแอดโก แนวทางของหนุ่มขอนแก่น แนวทางของคนสัมผัสเลข แนวทางของเด็กตากซึ่งเป็นแนวทางล่างนะ แนวทางของฮึนจนกุยซึ่งเป็นแนวทางบน แนวทางของคำชะโนดแนวทางของ เลขเด่น10แต่บนแอดเพนนะคะ แนวทางของชุด2ตะบน คุณพัฒน์จันทรศรีแนวทางแอดวันชัย และสไลด์ที่4นะคะก็จะเป็นทางของแอดกบเคโรแนวทางของหนุ่มตาคลี แนวทางของแอดก้อง แนวทางของแอดแดง แนวทางฟาดบนแอดดังเม็ดทรายนะคะ แนวทางของ แอดมาลีซึ่งเป็นแนวทางบน แนวทางชุด3ตัวแอดสร้างก้นกี่ตัว แนวทางของสาวน้อยร้อยล้าน และปิดท้ายที่ทางของแอดสุพรรณนะคะ ต้องบอกว่าแนวทางที่แอดได้อ่านมานะ จะเรียงตามนั้นนะคะ ก็มาดูกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ ไม่รอช้านะคะ เริ่มที่ทางของอาจารย์ไก่เจ้าพายุนะคะ ในงวดนี้ให้แนวทางเลขเด่นที่ 6 ที่สุดนะคะ เด่นสุดที่6ที่คือ2นะคะ ให้ชุดที่เป็น3ตัวและ2ตัวมาก็จะมี 4 7 6 0 6 0 7 7 4 7 9 2 4 2 9 7 2 และ 76 เน้นที่2ตัวที่ 29 นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของคุณอรุณบุตรมาลานะคะ ได้มา2ฉบับนะ ฉบับแรกฝั่งซ้ายมือแอดเป็นแนวทางชุดเต็มให้มาคือ 5 6 4 5 6 8 เน้นที่2ตัวที่ 6 1 6 5 6 7กัน 6 9 7 9 และ 89 นะคะ แล้วก็ฉบับที่2ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุดเน้นฟัน 6 รูด 6 นะคะ ให้แม่เดียวคือ 5 6 4 ให้ชุด 2 ตัวเน้นที่ 6 1 6 5 6 7 และ 68 นะคะ งวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมต่อไปก็จะเป็นแนวทางของ อาจารย์นิโม่ฝั่งซ้ายมือแอดนะ ให้มานะคะงวดนี้เลขวิ่งรูดอยู่ที่3กับ6ให้2ตัวมาก็จะมี3 6 3 7 6 7 3 9 6 9แล้วก็ชุด3ตัวนะเน้นที่739รอง369และ937นะคะต่อไปนะคะแนวทางของไอมันจิโร่นะคะก็เป็นแนวทางงวดนี้ให้วิ่งบนที่6กับ1 5ชุด2ตัวบนมาก็จะมี6 4 6 8และ61ส่วนชุดที่เป็น3ตัวเน้นที่164รอง168และให้กันที่468และ761นะคะแล้วก็ทางล่างนะคะให้วิ่งอยู่ที่3กับ9แล้วก็สองล่างมาก็จะมี3 6 3 1 9 6และ91นะคะคลิปนี้จะไปเร็วหน่อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของเลขเด่นหลัก10ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์พี่ให้งวดนี้คือ240นะคะจะเข้ามากันรุ่นกันเนาะต่อไปเป็นแนวทางของแอดหมีให้มาเนี่ยงวดนี้ฟัน7เน้นๆให้2ตัวและ3ตัวมาก็จะมี74 76 77และจัดเน้นๆที่674นะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางของท่านไหนเด่นมัมเซนทไซเรามาดูที่เด่นมัมก่อนนะคะเด่นมัมงวดนี้ให้เด่นที่6กับ8นะคะเจ้านี้ถ้ามาสามารถมาได้บนล่างนะแต่ว่าส่วนมากก็จะเข้าบนมากกว่านะต่อไปก็จะเป็นทางของเซียนท่าทรายในงวดนี้ให้เด่นบนที่5รอง7นะคะแนวทางต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์นรสิงห์ในงวดนี้ให้เน้นรูด2 3ตัวให้มาคือ802และ102และให้2ตัวเน้นที่20 28และ24นะคะต่อไปค่ะแนวทางของแอดราชนกมีโชคฝั่งขวามือแอดนั้น เป็นแนวทางเพิ่มเติมเป็นชุดแนวทางบนนะคะงวดนี้ให้รูดบนที่5กับ2นะคะ5ชุด3ตัวและ2ตัวมานะก็จะมี258 215 251 285 5885 1551นะคะงวดนี้จะเข้ามาเราก็ลุ้นกันสำหรับทางล่างแอดได้ลงให้ไปแล้วนะคะให้เน้นที่53ล่างต่อไปนะคะ ทางของแอดนางฟ้านาคีฝั่งซ้ายมือแอดนะให้มางวดนี้เด่นที่6กับ9นะคะให้3ตัวมาก็จะมี879 696 116และ456นะแล้วก็แนวทางที่เป็นชุด2ตัวนะคะเน้นๆที่6 7 6 9และ95ท่านใดไม่ชอบที่จับให้วินเอานะคะ1 2 6 7 8 9 0นะต่อไปก็จะเป็นทางของพี่ควายคนโก้นะงวดนี้ให้แนวทางที่เป็นชุด2ตัวและ3ตัวมาเน้น2ตัวที่74รอง70 75 79 40 45และ49ส่วนชุด3ตัวให้มาคือ274 475และ249แล้วให้วิ่งรูดที่7นะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอดฟินิกซ์ซึ่งเป็นแนวทางของสุดท้ายนะคะได้มางวดนี้คือถ้า2มา 100% ต้องมา22 27และ627นะต่อไปแนวทางของแอดตาดมและลำดวนนะคะงวดนี้ให้มาแนวทางฟัน2ตัวที่ 596 นะคะส่วนชุด 3 ตัวนะคะ ฟันที่ 905 907 และ 960 ส่วนแนวทางที่เป็นตัวรอง 2 ตัวนะ07 67 05 65 แล้วก็รอง 3 ตัวนะ 760 750 และ 780 นะคะงวดนี้จะเข้าไหมก็ลุ้นกัน ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอนระเด่นซึ่งเป็นฉบับแบบเขียนนะคะงวดนี้ให้แนวทางชุด 3 ตัวมาก็จะมี 609 508 931 519 และ 509 นะคะส่วน2บนนะคะก็จะมี09 08 31 19 และ 95 นะคะ แล้วก็ในทางล่างเรามาดูกันให้เด่นที่ 1 กับ 2 2 ตัวล่างก็จะมี 2 7 2 4 15 16 และ 25 นะคะ ต่อไปฝั่งขวามือก็จะเป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะเป็นแนวทางชุดเน้นให้มา บนวิ่งที่ 5 ให้ชุด 3 ตัวมาแล้วก็ 2 ตัวนะ 705 และ 05 นะคะ แล้วก็ทางเลขวิ่งล่าง 8 นะคะให้2ล่างมาคือ 83 นั่นเองนะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพ์พระนะคะ ในงวดนี้ได้มา 2 ฉบับ ฉบับแรกฝั่งซ้ายมือเป็นชุดเต็ม งวดนี้ให้เน้น 2 ตัวที่ 37 38 และ 39 แล้วให้กัน 2 ตัวที่ 47 48 49 นะคะ และให้ 3 ตัวมาคือ 0 3 7 1 3 8 และ 539 แล้วให้วิ่งรูดอยู่ที่ 3 กับ 4 นะ และฉบับที่2ฝั่งขวามือก็จะเป็นชุดวัดใจให้มาคือ 37 38 และ 39 ใครพร้อมใครรอก็จัดไป ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอดสุทธิวานะฝั่งซ้ายมือแอดนะคะก็จะเป็นแนวทางบนทั้ง 2 ตัวและ 3 ตัวแคปหน้าจอไปนะคะแอดขออนุญาตไม่อ่านให้ฟังเนาะ และฉบับที่ 2 ก็เป็นแนวทางชุด 2 ตัวล่างตรงนะคะ ฝั่งขวามือแอดนะคะ แคปหน้าจอไปทั้ง 2 ฉบับเลยนะคะ แคปไปนะท่านใดนะคะที่รอทางของแอดสุทธิวาแอดลงให้แล้วนะคะ แคปไปแล้วก็รุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าสำหรับงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายเนาะ ซึ่ง แอดสุทธิวาป่วยเนาะไม่มีเวลาที่จะ ลงแนวทางให้เนาะก็เลยบอกว่าปีหน้าปี68ค่อยเจอกันใหม่นะคะก็ รอแอดสุทธิวาเนาะงวดนี้ก็ดูเอาไปก่อนนะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอดซังนะคะในงวดนี้ให้มาแนวทางนะคะก็จะมี27 37 237และ327นั่นเองนะคะต่อไปค่ะแนวทางของเซียนพยัคฆ์คนมหาเฮงให้เลขเด่นมาคือเลข9ตัวเดียวอ่ะงวดนี้9จะมาไหมแล้ว9จะมาบนหรือล่างก็ลุ้นกันต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอดกรทำไทยงวดที่ให้มานะคะ ชุด2ตัวนะ6 4 6 8 4 8 4 3 5 4 7 4 9 4ส่วนชุด3ตัวนะ8 4 8 0 5 4 2 6 8และ264นะคะอันนี้เป็นชุดบนล่างต่อมาค่ะสำหรับแนวทางของ แอดเอทัศนะฝั่งขวามือนะคะก็ให้มางวดนี้แนวทางบน ก็จะมี 493 763 135 463 และ 93 ส่วนในทางล่างนะคะ ก็จะมี 18 35 38 39 และ 75 นั่นเองนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของใคร แนวทางของแอดโก้นะคะ เจ้านี้ได้มาประมาณ 4 ฉบับ ฉบับแรกฝั่งซ้ายมือแอดก็จะเป็นแนวทางคู่เต็งโต๊ด 6 กลับนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี 960 963 260 และ 263 รอง 560 และ 563 นะคะ ต่อไปฉบับที่สองฝั่งขวามือก็จะเป็นแนวทางบน ให้มาเป็นชุด 2 ตัวบนนะคะ ก็จะมี 6006 6336 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ ฉบับที่3เป็นปักหลัก10ล่าง ปักหลัก10บนนะคะให้ปักหลัก10บนที่ 6 ก็จะได้ 60 กับ 63 จับ 2 ตัวให้นะคะ แล้วก็ฉบับที่ 4 เลยเป็นแนวทางล่างนะคะ ให้มาคือ 72 กับ 92 นะคะ ไปกลับด้วยงวดนี้จะเข้าไหมก็ลุ้นกันนะแอดโกจันมนตรีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่ เอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> แอดหนุ่ม ขอนแก่นนะคะ แอดหนุ่มขอนแก่นเนาะแอดได้มา2ฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเลขติดบนที่มี10ตัวให้มาคือ 3 5 6 7นะคะ แล้วก็ฉบับที่2ฝั่งขวามือก็จะเป็นแนวทางเลขเด่น10ในบนให้มาคือ 0 1 2 3 นะคะแอดได้มาที่เป็นแนวทางเลขเด่นทั้งหมดเลยนะสำหรับทางของแอดหนุ่มขอนแก่นนะคะหนุ่มขอนแก่นนะคะ <laughs> สำหรับใน EP นี้ก็จะ ค่อนข้างจะรีบหน่อยต้องขออภัยด้วยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของคนสัมผัสเลขนะคะ ได้มา2ฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมือเป็นชุดรวมนะคะ ก็จะมี 1014 17 และ 18 นะ แล้วก็ฉบับที่2ฝั่งขวามือก็จะเป็นชุดฟันธงนะคะ ให้มาคือ 594 และ 14 นั่นเองนะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของ เด็กตากนะคะ ซึ่ง แอดได้มาเป็นในทางล่างเนาะก็จะมี 8183 4143 4880 4088 5153 5850 5 21 23 28 และ 20 นะคะ แล้วก็แนวทางของฮืนจันกุยซึ่งได้มาเป็นแนวทางบนเพิ่มเติมมานะคะ เด่นบนที่ 4 ให้2ตัวบนมาก็จะมี 41 นะ แล้วก็3ตัวบนคือ 041 อย่าลืมตัดเป็น 2 ตัวนะอาจจะเป็น 04หรือว่า 01 ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของคำชะโนดในงวดนี้ได้มา2ฉบับเหมือนเดิมฉบับแรกฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นชุด 3 ตัว ให้มาคือ 697 อย่าลืมตัดนะเป็น 6967 หรือว่า 97 นะคะ แล้วก็ฉบับที่ 2 เป็นชุด 2 ตัวให้มาคือ 85 หางเดียว ใครชอบก็จัดไปนะสำหรับทางของคำชะโนดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของ เลขเด่น 10 หน่วยบน แอดเพนนะคะ ก็สำหรับในงวดนี้ให้มาคือ 5678 นั่นเองนะคะแนวทางต่อไปแนวทางของคุณภาพจากราศีซึ่งเป็นแนวทางชุด 2 ตัวเน้นบน นะคะ ให้มาก็จะมี 25 28 36 46 56 58 67 68 24 27 35 และ 69 ต้องบอกว่าสำหรับงวดนี้พิเศษหน่อยนะคะ มีชุด 2 ตัวเพิ่มเติมให้นะสำหรับทางของคุณพัฒน์จิตรศรีปกติแล้วเนี่ยก็จะลงเป็นแนวทางชุด 3 ตัวใช่ไหม ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอดวันชัยนะคะ ในงวดนี้ให้มาเป็นแนวทางชุดบนล่างนะคะ ก็จะมี 5 1 6 1 9 1 6 9 5 3 5 9 6 3 7 2 2 5 1 2 5 9 และ 653 นะคะ ต่อไปนะคะ แนวทางของ แอดกบเคโรนะคะ ก็ให้มาเป็นแนวทางที่เน้นบนกันล่างเนาะก็จะมี 258 259 153 586 53 58 59 8 2 8 4 และ 86 นะคะงวดนี้จะเข้าไหมก็ลุ้นกันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของหนุ่มตาคลีในงวดนี้ให้วิ่งบนที่ 9 ชุด 3 ตัวฟันธงที่ 679 กลับ 6 กลับนะชุดรองก็จะมี 269 859 และ 903 นะคะแล้วก็ระวังบนด้วย 995 996 997 และ 998 นะคะ ต่อไปนะแอดกล้องนะคะฝั่งขวามือ ในงวดนี้ให้มาแนวทางชุด 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 253 257 258 และ 259 นะคะ ส่วนชุด2ตัวบนก็จะมี 53 57 58 59 ตามนี้ แล้วก็ทางล่างให้มา ก็จะมี 90 95 96 97 นะ แล้วให้วิ่งบนที่ 5 และวิ่งล่างที่ 9 นะคะ ต่อไปค่ะแอดแดงแอดแดงแอดแดงงวดมา งวดนี้ให้มาแนวทางบนเด็ดที่ 9 นะคะ ให้แนวทางบนมาก็จะมี 90 96 97 0 97 นะ แล้วทางล่างนะคะ เด่นที่5 5จากล่างมาก็จะมี 52 และ 59 นั่นเอง ต่อไปค่ะแนวทางแอดดังเม็ดทรายเพิ่มเติมมาเป็นแนวทาง fast บน งวดนี้ fast บนอยู่ที่ 6 กับ 2 นะคะ จะเข้าไม่รอก็รู้กันนะคะ เจ้านี้เพิ่มเติมมาเนาะ มาที่แนวทางของแอดมาลีเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางบนนะคะ ก็จะ บนล่างด้วยนะคะแนวทางบนก็จะมีเด่นที่ 9 ให้ 3 ตัวและ 2 ตัวมาก็จะมี709 009 09 49 และ 48 แล้วก็ทางล่างก็จะมีเด่นที่ 4 นะคะส่วนตัวล่างก็มี94 42 และ 62 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะแนวทางของแอดสร้างคนขี่ตั๋วนะคะ เจ้านี้นะคะต้องบอกว่าเป็นแนวทางชุด 3 ตัวนะคะ แคปหน้าจอไปและให้ชุดฟัน 3 ตัวที่ 592 594 นะคะ ชุดรองก็ดูกันไปเนาะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะ ว่าจะเข้ามาชุด 3 ตัวบนของแอดสร้างคนขี่ตั๋วนะ ต่อไปค่ะแนวทางของสำนักร้านในงวดนี้เขาบอกว่าให้วิ่งบนที่ 6 นะคะ ชุด 3 ตัวก็จะมี 635 636 และ 37 นะคะ แล้วก็แนวทางที่เป็นชุด 2 ตัวตัดนะ 35 65 63 และ 67 ชุดพิเศษคือ 66 กับ 37 แล้วให้ในทางล่างมาคือ 97 นั่นเองนะคะ และปิดท้ายที่แนวทางของแอดสุพันธ์นะ เป็นชุดสายด่วนนะคะ ให้วิ่งที่ 7 2 ตัวก็จะมี 72 76 และ 79 ใครชอบก็จัดไปนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ แอดลงให้ครบแล้วนะคะสำหรับงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 นะคะ หวังว่าแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปันนี้ จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ เป็นแนวทางที่เอาไปเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกรวยรวยกันทุกคนนะคะสำหรับในนี้ก็4 โมงเย็นรู้เรื่องนะคะ ค่ะ ท่านใดนะคะที่ดูแล้วชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และวันนี้แอดขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภมีเงินมีทองใช้ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆกันนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะก็คือน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็จะมีการรีวิวนะคะ ว่าแนวทางไหนที่เข้าบ้างเป็นบ้างนะสำหรับวันนี้รวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ